พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก หนังสือปรีชาญาณสอนว่า เรื่องสำคัญในชีวิตคริสตชนคือการแสวงหาพระเจ้าผู้ชอบธรรมด้วยการละทิ้งความชั่ว เพราะความดีและความชั่วไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ คริสตชนจึงต้องมีความคิดและการกระทำที่ต้องสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์กับพระประสงค์ของพระเจ้า ซึ่งในพระคัมภีร์ใช้คำว่า บรรดาผู้ปกครองแผ่นดินโลก เพื่อสอนผู้ที่มีหน้าที่เป็นผู้นำและเป็นแบบอย่าง ซึ่งมีนัยยะถึงโซโลมอนผู้มีชื่อเสียงในด้านพระปรีชาญาณ คำสอนยังยืนยันว่าคริสตชนต้องแสวงหาพระเจ้าเพื่อจะได้พบพระองค์ และบอกถึงวิธีการที่จะทำให้พบกับพระองค์คือ ผู้มีความเชื่อต้องไม่มีความคิดที่ผิดเพี้ยนหรือตัดขาดจากพระเจ้า เราต้องไม่หลงไปกับอำนาจที่มักจะทำให้กลายเป็นคนโง่เขลาสับสนหลงตัวเอง เพราะบุคคลที่มีปรีชาญาณอย่างแท้จริงที่มาจากพระเจ้า จะไม่ยอมให้ตนเองต้องขัดแย้งกับพระเจ้าได้ เพราะหากเป็นเช่นนั้น เขาจะต้องสูญเสียพระจิตเจ้าผู้ประทานปรีชาญาณ ที่จะไม่ดำรงอยู่ในร่างกายที่ตกเป็นทาสของบาปอีกต่อไป คริสตชนที่มีปรีชาญาณแท้จริงจากพระจิตเจ้า จึงเป็นการอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้า และปรีชาญาณก็เป็นมิตรกับมนุษย์ เพราะมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้ หากชีวิตถูกชี้นำโดยปรีชาญาณ ชีวิตก็จะยิ่งเติบโต กลายเป็นคนแบบที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราเป็น แต่ในทางกลับกัน ผู้ดูหมิ่นปรีชาญาณจะห่างไกลจากพระองค์ และต้องรับผลร้าย เพราะไม่มีการทำสิ่งชั่วร้ายใด จะสามารถซ่อนเร้นจากพระเจ้าได้ เนื่องจากปรีชาญาณแผ่ซ่านไปทั่วทั้งโลก เพราะพระองค์ทรงสร้างโลก พระจิตของพระองค์เชื่อมโยงทุกสิ่งอย่างแนบแน่น ลึกเข้าไปในหัวใจของเรา และทรงได้ยินทุกสิ่งที่เราพูด พระเจ้าทรงเป็นบ่อเกิดแห่งปรีชาญาณ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าประทานการหยั่งรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อเราจะทำสิ่งต่างๆให้เป็นไปอย่างดีที่สุด
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด